ก็กลับมาแล้วนะครับสำหรับเสกสรรอขวัญเมือง โดยจะมีรายการในวันที่ 5 เมษายน พบกับเอซ่าเทนปาวนักชกจากอเมริกา โดยไฟต์ล่าสุดของเสกสรรก็คือ ONE 170 วันที่ 24 มกราคม ไฟต์นั้นเขาพบกับพี่น้องที่พลัดพรากซอลินอู โดยผลการแข่งขันในวันนั้นก็คือเสกสรรเอาชนะคะแนนซอลินอูไปได้ ในส่วนของเอซ่าเทนปาวไฟต์ล่าสุดก็คือ ONE 168 ที่อเมริกา โดยเจอกับจอห์นลินิเกอร์ และโดนลินิเกอร์น็อกไปในยกที่ 2 หากใครจำก็ได้เอซ่าเทนปาวคนนี้เคยน็อกแลมโบ้เลย ก็ถือว่าเป็นคู่ที่น่าสนใจแล้วครับสำหรับเสกสรรและเอซ่าเทนปาวรอติดตามได้ใน ONE Fight Night สลับมาดูข่าวของฝั่งเลียมแฮร์ริสันกันนะครับ ที่มีดราม่าการชิงเข็มขัด WBC มวยไทยไดมอนด์เบลสำหรับเลียมแฮร์ริสันแล้วทุกคนคนไทยผมว่ารู้จักกันดีเลย เพราะว่าก็ถือว่าเป็นตำนานนักมวยไทยต่างชาติอีกคนหนึ่งเลย โดยไฟต์ล่าสุดที่แกชกใน ONE ก็คือไฟต์ที่เจอกับเสกสรรที่อเมริกานี่แหละครับ ก็มีข่าวว่าแกชกกับเสกสรรนั้นเป็นไฟต์สุดท้ายและแก retire แต่ทำไปทำมาก็เหมือนน่าจะยังนะครับ อาจจะยังมีอีกไฟต์กับ ONE Championship หรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอดู โดยดราม่าที่เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นในรายการ Hitman Fight League หรือรายการ Road to One ของฝั่ง UK มีคู่ main event เป็นแฮร์ริสันปะทะอารยา โดยเป็นการชิงเข็มขัด WBC มวยไทย Diamond Belt สำหรับไอแซคเอลาก็ทุกคนก็อาจจะคุ้นหน้าอยู่นิดนึงนะครับ เพราะว่าเขาก็เคยมาต่อย ONE ลุมพินี โดยเจอกับเสกสรรคนดีคนเดิมของเรานี่แหละครับ โดยหลังจบการแข่งขันทางด้านไอแซคเอลาก็ออกมาโพสต์ว่า ฉันต้องการ rematch ในบ้านเกิดของฉัน นั่นก็คือน่าจะที่สเปนนะครับ และก็การตัดสินต้องเท่าเทียม ฉันชนะ 100%มันไม่แฟร์ เขารู้และเขาจะไม่ยอมรับมันประมาณนี้นะครับ ซึ่งผลการแข่งขันในไฟต์นั้นก็คือไอแซคเอลาโดนเตะขาน็อกนะครับ เพราะงั้นถ้าจะโกงยังไงอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน เพราะว่าผมเองก็ไม่ได้ดูเต็มเกมนะครับ เพราะว่ามันเป็นรายการ PPV ที่ต้องจ่ายตังค์ก็เหมือนรายการที่ ONE 172ที่จะถึงนี่แหละครับ ซึ่งเลียมเองก็ไม่รอช้านะครับ ตอบกับไอแซคอารยา โดยแปลคร่าวๆก็ตามนี้นะครับ ทางคอมเมนต์ส่วนใหญ่ก็ไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ให้ทุกคนตัดสินเอาแล้วกันนะครับว่ามันเป็นความจริงหรือไม่ ก็จบไปแล้วครับสำหรับข่าวสารในวันนี้ หากใครไม่อยากพลาดข่าวสารแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับ